ในโลกนี้ไม่มีใครดีสำหรับดรมัลลิกาอยากจะรู้จริงๆรัฐมนตรีเนี่ยมีใครดีสำหรับดรมัลลิกาบ้างก็มันไม่มีไง แล้วมึงมีปัญหาอะไรกับกูอีเจ๊ ก็ในเมื่อมันไม่ดีอ่ะทำไม มึงเห็นเนี่ยประวัติดีๆหน้าตาดีๆแล้วมึงก็บอกว่าคนอื่นเขาบอกว่าดีมึงก็คิดว่าดีเหมือนกับกรณีของที่เวลาเนี่ยนะมีการซื้อเสียงหรือเวลาที่มีการสร้างไวรัลต่างๆและเวลามึงเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลยไม่มีอะไรเลยพอมึงเห็นคนหน้าตาดีมึงก็บอกว่าดีเขาว่าดีมามึงก็ว่าดีไปโดยที่มึงไม่ได้ตรวจสอบหาอะไรเลยพอดรมัลลิกาพูดอะไรที่เป็นข้อเท็จจริงมึงก็บอกว่าดรมัลลิกามีใครดีบ้างอะด่าแม้กระทั่งนายกด่านู่นด่านี่ด่าสารพัดคนเลยด่าทุกคนเลยดรมัลลิกาสำหรับดรมัลลิกาไม่มีใครดีเอ้าอีนี่ไหนมึงบอกที่ว่าใครเป็นคนดีก็มึงก็บอกกูมาสิว่าใครเป็นคนดี ประสบการณ์ของมึงกับประสบการณ์ของกูในอีเจแล้วมาวัดกันก็กูมีประสบการณ์มากกว่ามึงอีควายก็ในเมื่อกูบอกว่ามันไม่ดีแล้วจะให้กูบอกว่าดียังไงกูไม่ว่ากูไม่ว่ากูไม่นับถือมึงมีปัญหาอะไรกับกูอีเจ ถ้ามึงชั่วกูก็ไม่นับว่าอยู่แล้วก็ถ้าเกิดไม่ไม่ดีกูก็ไม่พูดว่ามันดี เอ้าอีห่าไหนมึงบอกกูมาสิแล้วมึงว่าใครดีล่ะก็กูเห็นว่ามันไม่ดีสักคนน่ะทำไมอ่ะมึงมีปัญหาอะไรกับกูอ่ะอ้าวอีห่านี่เออสำหรับดรมัลลิกาด่าทุกคนไม่เห็นมีใครดีเอ้าก็มันไม่ดีอ่ะอีควาย มันไม่มีดีพอกูก็ไม่ไหวมีปัญหาอะไรกับกูไหมล่ะก็กูก็บอกมึงอยู่เออไหนมึงบอกกูซิว่ามีใครดีรัฐมนตรีเนี่ยชุดนี้มีใครดีรัฐมนตรีชุดที่แล้วมีใครดีทำไมกูจะด่าทุกยุคทุกยุคทุกชุดทำไมมีปัญหาอะไรกับกูล่ะเอาอีนี่เออใครดีไหนมึงบอกกูมาสิกูมีสิทธิ์ที่จะเลือกไหว้ใครไม่เลือกไหว้ใครแล้วกูมีสิทธิ์ในการที่ที่จะเลือกในการที่จะตำหนิใครไม่ตำหนิใครมันเป็นความรับผิดชอบของกู เอาอีห่านี่เสือกมาตำหนิกูมึงชอบใครมึงก็ไปดูสิ อีห่า